จัดอันดับ 5 วันเกิดรับทรัพย์ 16 พฤศจิกายน 2566 ครับ สำหรับพี่ๆน้องๆที่ต้องการเข้ากลุ่มเฮฮาภาษาหวยนะครับ ค่าสมัครสมาชิกเพียงแค่ 555 บาท ตลอดชีพเลยนะครับ สิทธิประโยชน์ของท่านที่จะได้นะครับ 1. เลขเด่นประจำวัน 2. เลขปิงปอง 3. เลขสูตรนำโชค 4. รับสิทธิ์ในการตีเลขจากความฝันนะครับ พี่ๆสามารถโอนค่าสมาชิกมาที่ QR Code นี้ได้เลยนะครับ ธนาคาร SCB ครับ หรือว่าไทยพาณิชย์นั่นเองนะครับ หลังจากโอนแล้วสามารถแอดไลน์หมอแมนมาได้โดยตรงนะครับ โดยที่ ID Line นั้นเป็นเบอร์โทรนะครับ แต่อย่าไปคลิกที่ช่องหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ให้คลิกที่ช่อง ID นะครับ แล้วกรอกเบอร์โทรลงไปนะครับ หลังจากแอดมาแล้วนะครับ พี่ๆส่งสลิปมาได้เลยนะครับ แล้วแจ้งว่าขอเข้ากลุ่ม เดี๋ยวหมอแมนจะส่งลิงก์ให้เข้ากลุ่มครับ แล้วพบกันในกลุ่มนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ The Magic Coach Channel อยู่กับผมหมอแมนพลังเลขนั่นเองฮะคนดีคนเดิม <laughs> เพิ่มเติมคือทรงผมอะไรวะเนี่ย <laughs> นะอันนี้ก็อัด ถ่ายคลิปกันตอน ค่ำๆดึกๆ ก็ไม่ได้เซ็ตผมเลยนะฮะอาบน้ำเสร็จก็มาถ่ายคลิปซะหน่อยนะครับ ก็เลยอาจจะดูหล่อน้อยลงนิดนึง <laughs> ขออภัยด้วยนะครับ คราวนี้เนี่ยในคลิปนี้เนี่ยจะอันดับ 5 วันเกิดรับทรัพย์นะครับ ประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 นะครับ ใครนะครับยังไม่ได้รับชมในเรื่องของตัวเลขนะครับ อย่าลืมเข้าไปชมนะ ในคลิป ทั้งเลขเด่นดาวดี 12 ราศีหรือว่าเลขนำโชคตามวันเกิดนะครับ รวมไปถึงถอดรหัสเลขยามนำโชค แล้วก็เลขดาวเด่นนะครับ 6 ตัวนะทุกคลิปเนี่ยเป็นคลิปประจำวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้นะครับ ในคลิปนี้เราก็จะถือโอกาสเนี่ยมาจัดอันดับ 5 วันเกิดรับทรัพย์กัน แล้วก็จะถือโอกาสอัปเดตดวงคร่าวๆนะครับ อัปเดตดวงเบาๆนะอัปเดตดวง เล็กๆน้อยๆ <laughs> นะให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะคนเกิดแต่ละวันด้วยนะครับวันนี้จัดอันดับเสร็จ 5 วันเกิดเนี่ยก็อีก 3 วันเกิดที่ไม่ได้จัดอันดับก็จะมีอัปเดตดวงเล็กๆน้อยๆให้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมติดตามกันนะฮะส่วน สมาชิกนะฮะที่ติดตามกันรอในส่วนของดวงรายเดือนนะคนเกิดแต่ละวันเนี่ยนะฮะโอ้โหหมอแมนขออภัยด้วยเดือนนี้ทำไม่ทันนะเพราะว่างานคอนเทนต์เยอะมากๆเลยนะครับ มีคอนเทนต์ที่ต้องทำนี่ หมาเห่าแล้วครับล่าสุด <laughs> เอาล่ะครับไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเรามา เริ่มต้นกันที่อันดับที่ 5 ก่อนเลยนะครับ อันดับที่ 5 ครับสำหรับ 5 วันเกิดรับทรัพย์ ประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 256 ครับ อันดับที่ 5 ได้แก่ ผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ วันพฤหัสบดี คุ้นๆไหมฮะ คุ้นๆไหมครับ คราวที่แล้วเนี่ยวันพฤหัสเนี่ยนะครับก็ถูกจัดอันดับเอาไว้ด้วยนะครับอยู่ในอันดับที่3ในรอบที่แล้ว ปรากฏว่าเลขเนี่ยที่ให้ไป เลขมาด้วยนะ เข้าเลข51คราวที่แล้วนะเพราะฉะนั้นคนวันพฤหัสนะหลายๆท่านก็ประสบความสำเร็จนะสุขสมหวังในรอบที่แล้วมารอบนี้เนี่ยถูกจัดไว้อันดับที่5นะครับ เรื่องของสื่อนำโชคแนวทางเสริมดวงอะไรต่างๆเนี่ยเน้นให้ท่านไปรับชมในคลิปเลขนำโชคตามวันเกิดนะ เดี๋ยวจะมาพูดซ้ำในคลิปนี้อีกมันก็อาจจะซ้ำกันเกินไป เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ย นะจะ อัปเดตดวงเล็กๆน้อยๆให้เอาอย่างนี้ละกันนะมันจะได้ไม่ซ้ำกันคนวันพฤหัสช่วงนี้นะบอกตามตรงนะว่าค่อนข้างที่จะ เข้มแข็งมั่นคงมีความมั่นอกมั่นใจนะ มีเรื่องของความ มีเกณฑ์ที่จะได้ร่ำได้รวยเอางี้ ต้องพูดอย่างนี้นะ เรื่องของตำแหน่งแห่งหนต่างๆการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการยุติบทบาทอีกจุดหนึ่งแล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่อีกจุดหนึ่งแต่เป็นการเริ่มต้นที่ดีทำให้เรามีการเติบโตมีการพัฒนานะครับมีโอกาสได้เดินทางได้ไปท่องเที่ยวต่างถิ่นต่างแดนหรือว่าต่างจังหวัดก็ได้นะมีโอกาสที่จะได้เดินทาง มีการติดต่อสื่อสารประสานงานต่างๆค่อนไปทางดีนะครับบางคนอาจจะไปกับแฟนคู่ครองคนรักหรือว่าจะได้ร่วมหุ้นลงทุน หุ้นส่วนคู่สัญญาใหม่ๆจะมีเข้ามาใช่ไหมค่อนข้างที่จะดีนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งเนี่ย ชื่อเสียงก็จะดีนะคนวันพฤหัสบดีนะชื่อเสียงดีจะได้รับชื่อเสียงได้รับ ความเคารพนะจากคนรอบข้างนะครับ จากญาติพี่น้อง ยิ่งโดยเฉพาะถ้าคนวันพฤหัสบดี ทำอาชีพที่เกี่ยวกับส่วนรวมหรือว่าการให้ความรู้คนจะยิ่งดีมากส่งเสริมดวงชะตามากในช่วงนี้ นะครับมีโอกาสเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆมีการยุติสัญญาหนึ่งแล้วก็ไปเริ่มสัญญาหนึ่งบางคนอาจจะประกันหมดประกันรถประกันบ้านหมดประกันสุขภาพอะไรหมดคุณก็ไปต่อประกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีเรื่องของการเปลี่ยนผ่านเข้ามาในเรื่องงานเอกสารหรือว่าเรื่องของสุขภาพนะฮะ มีโอกาสที่จะเดินทางด้วยแล้วก็มีโอกาสที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องนะกับเรื่องของการไปงานต่างๆนะครับอาจจะเป็นงานบวชงานแต่งงานขาวดำได้หมดนะครับนะมีเกณฑ์ตรงนี้ครับแต่โดยภาพรวมเนี่ยคนวันพฤหัสบดีนะ ก็ถ้าใกล้วัดใกล้วาไว้สักนิดหน่อยก็จะดีนะครับ เดี๋ยวแถมเคล็ดลับเสริมดวงให้นิดนึงนะครับเคล็ดลับเสริมดวงเนี่ยก็คุณไปทำเกี่ยวกับแผ่นพับโบชัวต่างๆที่มันเป็นบทสวดมนต์เนี่ยก็จะดีนะครับเสริมดวงได้ดีนะครับคนวันพฤหัสบดีครับก็ถูกจัดไว้ในอันดับที่5นะครับ นะฮะระหว่างนี้ถ้าได้ยินเสียง น้องหมาเห่าแล้วก็ไม่ต้องแปลกใจ <laughs> นะครับบางทีก็นะมีคนมาแบบหน้าบ้านเขาจะเห่านะฮะก็จะเห่าแบบตาม เขาเรียกว่าตามสัญชาตญาณเขาอะเรื่องธรรมดานะครับก็ให้เป็น sound effect เข้าไปในคลิปบ้างอย่าไปซีเรียส <laughs> เอาล่ะ ต่อมาครับเรามาที่อันดับที่4ครับอันดับที่4นั้นได้แก่ผู้ที่เกิดวันจันทร์ครับ คนวันจันทร์นะคนวันจันทร์เนี่ยครับก็สื่อนำโชคเนี่ยบอกนิดนึงมาจากพ่อแม่มาจากคุณแม่นะครับมาจากคุณแม่มาจากญาติผู้หญิงมาจากบุตรบริวารอะไรพวกนี้นะครับคุณก็ลองไปดูในคลิปเลขนำโชคตามวันเกิดนะฮะ ในส่วนของดวงชะตาของคุณเนี่ยก็แน่นอน ก็มีเกณฑ์ที่ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับทั้งคนที่อายุมากกว่าที่เป็นเพศหญิงนะครับแล้วก็ คนที่อายุน้อยกว่านะครับซึ่งจะเป็นเพศอะไรก็ได้นะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวารผู้ใต้บังคับบัญชา นะอาจจะต้องเข้าไปดูแลเข้าไปอุปถัมภ์ค้ำชูเข้าไป support บุตรหลานนะฮะก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับหรือไม่เนี่ยบางทีเนี่ยอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับ กับเรื่องของเคหสถานต่างๆนะเรื่องของถิ่นฐานบ้านช่องต่างๆเคหสถานต่างๆบางคนไปได้คอนโดนะบางคนไปได้บ้านนะฮะบางคนไปได้ที่ดินอะไรเงี้ยนะครับ ได้ในที่นี้นะคำว่าได้เนี่ย อาจจะได้มาเป็นเจ้าของหรือไม่ก็ได้เข้าไปเกี่ยวข้องไปเช่าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ นะเป็นไปได้หลายรูปแบบนะครับคนวันจันทร์เนี่ยต้องบอกว่าเสน่ห์แรงนะในช่วงเนี้ยช่วงเดือนนี้เสน่ห์แรง ก็อาจจะต้องบอกว่าก็ต้องระมัดระวังว่ามันอาจจะเป็นเสน่ห์พิษก็ได้ถ้าเกิดเรายับยั้งชั่งใจไม่ได้เนี่ยนะฮะ มันก็มีเกณฑ์ที่แบบเรามีเสน่ห์จนคนรอบข้างเนี่ยมาให้ความชื่นชม นะแล้วตัวเราเองก็อาจจะแบบ ถ้า ใครโสดอยู่อาจจะมีเรื่องของรักใหม่หรือว่าคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะครับใครโสดอยู่แต่ถ้าใคร มีคู่แล้วนะครับก็อาจจะได้ลุ้นในเรื่องของบุตรนะทายาทสืบสกุลก็ได้มีโอกาสที่จะไป เกี่ยวข้องกับการริเริ่มงานใหม่หรือกิจการอะไรใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันจันทร์นะก็อาจจะต้องต่อสู้นิดนึงบุกเบิกนิดนึงนะครับแต่ก็ คิดว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะสิ่งที่มันจะเข้ามาในช่วงนี้นะสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาในช่วงนี้มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ยังไงก็ต้องเจอนะก็ show must go on นะหาข้อมูลนะหาข้อมูลศึกษาตั้งใจนะครับสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตเนี่ยถ้าเรามี ความรู้ความสามารถมีความเข้าใจมีความตั้งใจจริง มั่นใจเหลือเกินนะว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดีนะสำหรับคนวันจันทร์นะครับนะก็ฝากเคล็ดลับเสริมดวงไปทำบุญเกี่ยวกับเด็กแล้วก็ไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ใกล้น้ำนะครับนะคนวันจันทร์ครับถูกจัดไว้ในอันดับที่4นะฮะ ต่อมาครับอันดับที่3ครับได้แก่ผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ วันอาทิตย์เนี่ยนะ วันอาทิตย์ก็ สื่อนำโชคมาจากญาติผู้ใหญ่ผู้ชายคุณพ่อคุณปู่คุณตาคุณอานะครับเลขบ้านเลขรถนะเลขจากการเจ็บป่วยนะของทั้งตัวคุณเองแล้วก็ญาติผู้ใหญ่ผู้ชายหรือว่าจากยานพาหนะหรือ บ้านช่องที่มันชำรุดเสียหายนะก็ประมาณนี้นะสื่อนำโชคในส่วนของดวงชะตาเนี่ยคร่าวๆเนี่ยแน่นอนนะฮะมีโอกาสไปเกี่ยวพันกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกประเภทบางทีคุณอาจจะได้ไปเข้าไปร่วมงานนะเกี่ยวกับการปลุกเสกเกี่ยวกับเรื่องของศาสตร์ต่างๆนะงานไหว้ครูนะครับหรือว่าเกี่ยวข้องกับญาติผู้ใหญ่นะที่เป็นผู้ชายนะครับแล้วก็อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยกับเรื่องของทรัพย์สินในช่วงนี้เนี่ยคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่ว่าเฮ้ยซื้อทรัพย์สินนะซื้อรถใหม่ซื้อบ้านใหม่นะย้ายบ้านนะเปลี่ยนรถอะไรอย่างเงี้ย มันมีโอกาสทั้งหมดนะครับในขณะเดียวกันเองเนี่ยก็ ถ้าตามดวงตอนนี้ก็ต้องบอกว่าถ้าทุกอย่างที่กล่าวมาแล้วมันเป็นของมือสองเนี่ยมันเป็นของที่มีการชำรุดเนี่ยมันก็จะสมดวงนะครับแต่ถ้าเกิดมันเป็นของมือหนึ่งเนี่ยบางทีได้มาแล้วเนี่ยก็อาจจะต้องมาปรับมาแก้มาอะไรแบบเนี้ยหรือมันอาจจะมีการชำรุดทำให้คุณต้องแก้ไขต้องดัดแปลงต้องประยุกต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นเรื่องธรรมดานะฮะในเรื่องของครอบครัวเหมือนกันบางทีคนในครอบครัวอาจจะมีการเจ็บป่วยนะครับโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะมีการเจ็บป่วยนะครับก็ดูแลใกล้ชิดสักนิดนึง รวมไปถึงนะครับ คนวันอาทิตย์เองก็ไม่ใช่ว่าจะมีแต่เรื่องเสียหายอย่างเดียวนะครับคุณก็มีนะเรื่องดีๆนะเกี่ยวกับเรื่องของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับชื่อเสียงเรียงนามเนี่ยค่อนข้างดีมีความมั่นคงนะครับแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยอุปถัมภ์ค้ำชูอยู่เบื้องหลังด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ดูแล้วมันก็พอที่จะนะ ก้อมแก้มนะ <laughs> ไปได้นะพอที่จะก้อมแก้มไปได้ นะครับช่วงนี้อาจจะทำอะไรเนี่ยอาจจะไม่ต้องออกหน้านะอาจจะเน้นในการที่ต้องอยู่เบื้องหลังคอยผลักดันคนอื่นจะดีกว่านะจะดีกว่านะครับ ลุ้นโชคก็ลุ้นได้กับเลขเกี่ยวกับการเจ็บป่วยของตนเองแล้วก็ของผู้ใหญ่ด้วยนะครับอาจจะเป็นเรื่องของ เลขความดันนะฮะค่าเลือดค่าสายตาอะไรพวกนี้เอามาเล่นได้นะ <laughs> นะแล้วก็ฝากในเรื่องของเคล็ดลับเสริมดวงเนี่ยคนวันอาทิตย์ให้ไปทำเกี่ยวกับแสงสว่างอาจจะเป็นการเติมน้ำมันตะเกียงหรือทำบุญด้วยหลอดไฟต่างๆก็ได้นะครับวันอาทิตย์ถูกจัดไว้อันดับที่3นะครับ ต่อมาครับอันดับที่2ครับได้แก่ผู้ที่เกิดในวันเสาร์ครับ คนวันเสาร์ครับหมอแมนนี่ก็คนวันเสาร์ นะ <laughs> ครับ คือคนวันเสาร์นี่ คนวันเสาร์ปรับเก้าอี้ก่อน <laughs> คนวันเสาร์เดี๋ยวดวงวันนั้นนะ แม่มันมีทั้งเรื่องที่ได้เงินแล้วก็เสียเงินคนวันเสาร์นะมีทั้งเรื่องได้เงินและเสียเงินครับมีโอกาสได้เงินนะจาก ไม่ว่าจะเป็นการงานธุรกิจการงานของคุณหรือแม้กระทั่งโชคลาภมีโอกาสได้จากโชคลาภมีโอกาสได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคนะเครื่องรางของขลังต่างๆการมูเตลูต่างๆนะครับมีโอกาสได้ลาภทางไกลนะโชคลาภจากต่างประเทศนะแล้วก็มีโอกาสได้พบปะพูดคุยติดต่อประสานงานอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับต่างประเทศหรือคนต่างชาติต่างภาษานะครับทุกรูปแบบ มีโอกาสได้ร่วมงานนะกับคนต่างชาติหรือองค์กรต่างชาตินะครับอาจจะมีในเรื่องของการต้องแก้ไข ในงานในธุรกิจของตัวเองเนี่ยต้องปรับปรุงต้องพัฒนาต้องแก้ไขนะต้องแก้ปัญหาเนี่ยอยู่เรื่อยๆเลยนะอยู่เรื่อยๆเลยในเดือนนี้ แต่ถามว่ามันแก้ได้ไหมมันก็แก้ได้นะครับบางทีก็บางอย่างอาจจะต้องใช้เงินแก้ปัญหานะบางอย่างก็คือ แก้ปัญหาด้วยตัวของคุณเองนะครับ <laughs> บางอย่างก็แก้ไม่ได้ บางอย่างแก้ไม่ได้ก็ต้องปล่อยเลยตามเลยนะในเรื่องของ การงานนะกิจการต่างๆของคนวันเสาร์เนี่ย นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยคนวันเสาร์เนี่ยก็ยังมีความเข้มแข็งครับ ยังมีความเข้มแข็งอยู่แล้วก็เรื่องเงินเงินทองทองยังหาได้ยังมั่นคงแต่ก็มีเกณฑ์ใช้จ่ายไปเยอะเหมือนกันนะครับมีทั้งเกณฑ์รับซ้ายจ่ายขวาเอาง่ายๆแต่มันไม่ขาดมือหรอกมันหาได้เรื่อยๆนะสำหรับคนวันเสาร์เนี่ยก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับมีโอกาสที่จะได้ไปนะทำบุญหรือไปในสถานที่ ศักดิ์สิทธิ์หรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับก็ลองไปกราบไหว้ขอพรดูมูเตลูสักหน่อยนะหาโอกาสไปถือศีลปฏิบัติธรรมสักนิดนึงถ้าเกิดออกไปข้างนอกไม่ได้ก็ทำอยู่บ้านก็ได้นะครับสวดมนต์นั่งสมาธิอะไรก็ตามภาวนาจิตนะอยู่ที่บ้านก็เป็นกุศลเหมือนกันนะครับ ก็เคล็ดลับเสริมดวงก็นี่แหละให้เน้นไปถือศีลปฏิบัติธรรมแล้วกันไปข้างนอกไม่ได้ก็ทำอยู่บ้านนะครับคนเสาร์ครับถูกจัดไว้ในอันดับที่2นะครับ ต่อมาครับอันดับที่1แล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปประกาศอันดับที่1เนี่ย นะก็หลังจากประกาศเนี่ยก็จะเหลืออีก3วันนะก็จะมีการบอกในเรื่องของดวงคร่าวๆให้ด้วยนะก็อย่าลืมติดตามรับชมให้จบคลิปนะครับอันดับที่1ครับสำหรับการจัดอันดับ5วันเกิดรับทรัพย์ครับนะในวันที่16พฤศจิกายน2566ครับอันดับที่1ได้แก่ผู้ที่เกิดวัน วันอังคารครับ วันอังคารโอ้โห นะฮะ คราวที่แล้วเนี่ยนะต้องบอกงี้ครับคราวที่แล้วเนี่ยวันอังคารน่ะถูกจัดไว้ในอันดับที่2เลยนะครับในอันดับที่2เลยนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าเลขก็ไม่มานะ <laughs> แต่ว่าเพื่อนๆพี่ๆที่เกิดวันอังคารเนี่ยได้โชคจากจุดอื่นหรือว่าจากสื่อนำโชคอื่นเนี่ยบ้างหรือไม่นะครับน่าจะมีคนได้บ้างนะก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับคราวนี้เนี่ยคนวันอังคารเนี่ยถูกจัดไว้อันดับที่1นะโอ้โหถามว่าทำไมนะครับคนวันอังคารวันนั้นเนี่ยโอ้ดวงดาวสถิตโภคาเนี่ยนะครับก็ลองซื้อเลขที่ดินซื้อเลขใบแจ้งหนี้ต่างๆอะไรเงี้ยนะครับแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเลขที่เกี่ยวกับกิจการงานของตัวเองนะครับก็เอามาลุ้นได้นะที่สำคัญเนี่ยคนวันอังคารเนี่ยนะดวงในช่วงนั้นเนี่ย ช่วงเดือนนี้นะก็ต้องเข้าไปเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงนะฮะเกี่ยวกับที่ดินนะบางคนก็ได้ซื้อห้องคอนโดใหม่นะครับซื้อได้ที่ดินใหม่อะไรเงี้ยนะครับหรือว่ามีการเข้าไปเกี่ยวข้องกับพวกอสังหาริมทรัพย์หรือว่าการกู้หนี้ยืมสินการขอสินเชื่อนะครับบางทีก็อาจจะไม่ได้ตั้งใจหรอกจับพลัดจับผลูนะคราวนี้เนี่ยฐานของดาววันนั้นตก11เลยคือราชาโชคอันนี้สวยที่สุดอังคารเนี่ยสวยกว่าใครนะครับแล้วพอดีเนี่ยในวันนั้นนะยามที่สลากออกอังคารตกยามมนตรี แสดงว่าโอ้โหสามารถที่จะรุ่มอร่วยมีคนช่วยเหลือมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับแล้วก็ในฐานท้ายๆตกสิทธิโชคเนี่ยแสดงว่ามีเกณฑ์รับโชคนะ เรื่องของญาติพี่น้องก็จะช่วยเหลือด้วยนะครับมีเกณฑ์เข้าไปข้องเกี่ยวนะกับเรื่องของญาติพี่น้องเพื่อนฝูงอะไรแบบนี้ก็ช่วยกันนะครับแล้วก็อาจจะมีเรื่องของโปรเจกต์เนี่ยโปรเจกต์ใหม่ๆหรืองานใหม่ๆเนี่ยเข้ามาถ้าสำหรับคนโสดนะอาจจะมีเรื่องของความรักเข้ามานะเป็นรักใหม่ๆคนใหม่ๆเข้ามานะให้คุณดูใจนะครับแล้วก็นะในส่วนของ กิจกรรมต่างๆอาจจะมีกิจกรรมที่ทำให้คุณเนี่ยต้องเข้าไปร่วมเนี่ยก็คือเป็นกิจกรรมที่ทำเพื่อคนอื่นนะส่วนรวมอาจจะเป็นการทำบุญแบบสถานที่ต่างๆสถานสงเคราะห์ต่างๆมูลนิธิต่างๆเข้ามานะครับแล้วคุณจะได้ไปมีส่วนร่วมในจุดนั้นนะฮะ แล้วก็มีโอกาสเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ย กับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะหรือเจ้านายผู้หญิงอย่างเงี้ยนะครับหรือคุณแม่คุณป้าคุณย่าคุณยายนะมีเรื่องที่ต้องเข้าไป เกี่ยวข้องไปดูแลกัน นะครับ ในที่สุดแล้วเนี่ยนะดวงดาวที่โดดเด่นในเรื่องของโชคลาภมันก็คือดาวราชาโชคนะแล้วก็คนวันอังคารเนี่ยมีดาวราชาโชคเนี่ยมาเกาะอยู่นะครับนั่นก็เป็นเหตุผลนะที่ทำไมเนี่ยถึงต้องถูกจัดอันดับไว้เนี่ยในอันดับที่1นะครับคราวนี้ฝากเคล็ดลับเสริมดวงสักนิดนึงสำหรับคนวันอังคารเนี่ย อันดับแรกให้คุณไปทำบุญเกี่ยวที่ดินนะถ้าคุณนับถือพุทธคุณก็ซื้อที่ดินถวายวัดอย่างเงี้ยได้นะทำบุญด้วยที่ดินนะบริจาคที่ดินและอย่างที่2ก็คือเป็นการทำบุญตรงดาวของคุณเลยนะก็คือการทำบุญด้วยของมีคมต่างๆนะเว้ยเป็นใบมีดโกนนะครับ8เล่มหรือ8กล่องนะที่พระสงฆ์ใช้ปลงผมนั่นแหละหรือแม้กระทั่ง เข็มฉีดยาหรือมีดผ่าตัดอย่างเงี้ยครับเป็นเครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์เนาะเน้นเป็นของมีคมนะครับหรือไม่คุณก็บริจาคเกี่ยวกับ พวกอุปกรณ์การกีฬาอย่างเงี้ยให้เด็กๆให้โรงเรียนอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลแล้วก็เป็นสิ่งที่เขาได้ใช้งานจริงๆด้วย นะครับก็ประการราชนี้ครับนะคนวันอังคารก็ถูกจัดไว้ในอันดับที่1ครับ เอาละครับคราวนี้เราเข้าสู่อีก3วันนะอีก3วันที่เหลือก็คือ เป็น3วันที่หมอแมนไม่ได้จัดอันดับเอาไว้นะครับไม่ได้จัดหมวดหมู่เอาไว้แต่ว่านะก็ มาบอกกันในเรื่องของดวงชะตานะ ภาพรวมดวงชะตาคร่าวๆก็มีคนวันศุกร์คนวันพุธกลางวันและคนวันพุธกลางคืนนะครับคนวันศุกร์เนี่ยคราวที่แล้วเนี่ยคนวันศุกร์จัดไว้อันดับที่1เลยนะคนวันศุกร์นะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆพี่น้องเนี่ยได้โชคกันไปหรือเปล่านะครับเลขเนี่ยไม่มานะแต่ไม่รู้ว่าได้โชคกันหรือเปล่านะครับก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับคราวนี้ไม่ได้ถูกจัดอันดับไว้ไม่ได้ถูกจัดหมวดหมู่เอาไว้นะแต่ก็มาดูดวงกันสักนิดนึงคนวันศุกร์เนี่ยสาเหตุที่ไม่ได้จัดเอาไว้คือ ดวงดาวไปตกตำแหน่งหีนะซึ่งแปลว่าความเสียหายนะมันก็เลยไม่ค่อยดีแล้วก็ตกกัมมะเนี่ยตกคู่ศัตรูด้วยนะครับมันก็เลยดูเรื่องของการขัดแย้งนะเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานเกี่ยวกับเรื่องของเงินมีเกณฑ์ที่ต้องใช้จ่ายเงินแบบปัจจุบันทันด่วนนะครับมีเกณฑ์ได้เสียเงินโดยที่แบบเราไม่คาดคิดอ่ะนะคนวันศุกร์นะมีเกณฑ์เสียสตังค์นะโดยที่ไม่คาดคิดเหมือนอาจจะของพังก็ได้หรือว่ามีรายจ่ายอะไรเข้ามานะครับการซ่อมแซมอะไรบางอย่างที่เราอาจจะต้องเราเลี่ยงไม่ได้ที่เราต้องแบบต้องใช้จ่ายอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อีกจุดนึงเนี่ยบางทีอาจจะใช้จ่ายไปกับเรื่องของเพศตรงข้ามนะเพศตรงข้ามคู่ครองคนรักอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างนึงนะครับ นอกจากว่ามีเกณฑ์ใช้จ่ายแล้วบางคนเนี่ยถ้าเรื่องของ ความสัมพันธ์บางทีอาจจะช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยดีนะถ้าเรื่องความสัมพันธ์นะคนวันศุกร์นะช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยดีนะครับไม่เป็นเรื่องเพศตรงข้ามครับเรื่องแฟนเรื่องอะไรพวกนี้นะครับอาจจะมีความขัดแย้งกันคิดเห็นไม่ตรงกันอะไรที่มันไม่ลงล็อกลงรอยนะมันอาจจะมีในช่วงนี้นะ ก็ฝากระมัดระวังกันสักนิดหนึ่งนะครับฝากในเรื่องของ เกณฑ์การไปทำบุญเสริมดวงนะคนวันศุกร์ก็ให้เน้นเกี่ยวกับของกินแล้วก็เกี่ยวกับเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะครับต่อมานะครับคนวันพุธกลางวัน พุธกลางวันเนี่ยนะครับดูดวงวันนั้นเนี่ยก็จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของเพศตรงข้ามเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับแล้วก็เกี่ยวกับการเจ็บป่วยมันจะมีการเจ็บป่วยเข้ามาหรือไม่ก็น่าจะมีการเดินทางไกลเข้ามานะครับต่างประเทศต่างจังหวัดเนาะเอกสารต่างๆเกี่ยวกับการเดินทางเนี่ยคุณก็ลองเอามาลุ้นมาเสี่ยงได้แต่มันก็มีเกณฑ์ที่มันจะเสียหายเกี่ยวกับพวกเอกสารอย่างนี้เหมือนกันบางทีเนี่ยทะเบียนรถอาจจะขาดนะพรบขาดทะเบียนขาดเนี่ยต้องเช็คดูให้ดีนะฮะเช็คดูให้ดีนะบางทีเนี่ยมันจะทำให้เกิดปัญหาได้นะครับนะเกี่ยวกับทรัพย์สินของเรานะรถอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าบางคนอาจจะไปโดนใบสั่งไปทำผิดกฎจราจรนะฮะในช่วงนี้นะดวงเกี่ยวกับเอกสารไม่ค่อยจะดีนะคนวันพุธกลางวันในช่วงนี้ก็ต้องรอบคอบนะระมัดระวังกันสักนิดนึงนะครับรวมไปถึงเนี่ยดวงเกี่ยวกับเพศตรงข้ามหรือว่าคู่ครองคนรักใครที่มีคู่ครองคนรักเพศตรงข้ามบางทีช่วงนี้แฟนคุณอาจจะป่วยบ้างแฟนคุณอาจจะเดินทางไปไหนไกลๆหรือบางทีอาจจะเขาเรียกว่ามีข่าวที่ไม่ค่อยดีหรือว่า แฟนคุณมีความลับอะไรที่คุณจับได้นะ <laughs> เกิดเป็นปัญหากันนะตรงนี้ก็ฝากให้ เข้มแข็งแล้วก็อะไรจะมีสติ มีสตินะครับ ก็จะได้ไม่หวั่นไหวนะฝากให้เข้มแข็งมั่นคงกันสักหน่อยนะครับในส่วนของเคล็ดลับเสริมดวงเนี่ยให้ไปทำบุญของที่เป็นคู่นะคนวันพุธกลางวันเนี่ยทำบุญด้วยของที่เป็นคู่แล้วก็อีกจุดหนึ่งคือไปทำผ้าขาวห่อศพเน้นว่าเป็นผ้าขาวห่อศพนะครับ ต่อมาครับคนวันพุธกลางคืนเนี่ยพุธกลางคืนเนี่ย ดวงในวันนั้นเนี่ยบางทีนะ ก็อาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวเนี่ยกับในเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะครับความเสียหายอะไรบางอย่างนะการยุติบทบาทอะไรบางอย่างนะพุธกลางคืนเนี่ย มันเป็นไปโดยสัจธรรมบางทีเราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับมันก็เป็นเรื่องราวของเหตุและผล นะที่บางทีเนี่ยเราไปง้างไปงัดไปห้ามไม่ได้จริงๆนะครับก็ต้องปล่อยให้เป็นไปตามวาระนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์เป็นเรื่องของการเงินเป็นเรื่องของการงาน เป็นเรื่องของความสัมพันธ์หรือว่า ครอบครัวอะไรแบบนี้มันก็จะมีเหมือนจุดสิ้นสุดบางอย่างนะครับแล้วก็จะได้เริ่มใหม่ ในอนาคตเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นแบบนี้หรือบางคนอาจจะมีวี่แววในการที่ได้เริ่มอะไรใหม่มาแล้วนะครับแต่ว่าไอ้สิ่งที่เริ่มใหม่นั้นมันก็อาจจะยังไม่ได้เป็นรูปเป็นร่างสักเท่าไหร่ นะไม่ได้ชัดเจนเท่าที่ควรก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับแล้วก็คนวันพุธกลางคืนเนี่ยนะก็ต้อง บอกว่าบางทีอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับกับ บุตรบริวารผู้ใต้บังคับบัญชานะครับหรือไม่ก็ผู้หลักผู้ใหญ่นะเพศหญิงนะครับ แล้วก็ต้องไปเกี่ยวข้องโดยลักษณะที่ว่าเราอ่ะเป็นคนไปช่วยเหลือเขา หรือว่าไปออกหน้าแทนเขาไปรับแทนเขาโดยที่บางทีมันไม่ใช่เรื่องของเรา 100% นะครับอาจจะต้องไปรับแทนคนอื่นไปช่วยเหลือคนอื่นนะเขาเรียกว่า ไปแบกรับแทนคนอื่น <laughs> ซึ่งก็จะนำพา ความวุ่นวายมาสู่เราได้ นะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ยึดนะพุธกลางคืนนะให้ยึดหลักความยุติธรรมยึดเหตุผลยึดความรอบคอบ คุณเองก็ต้องมีที่ปรึกษาอีกคนนึงไม่ใช่ว่าคุณจะเป็นที่ปรึกษาให้เขาอย่างเดียวบางทีเดี๋ยวมันจะเอาตัวไม่รอดคุณเองก็ต้องมีที่ปรึกษา ส่วนตัวของคุณนะคอยบอก คอย ปรึกษา คอยแนะคอยแนวอย่างนี้ถึงจะผ่านไปได้นะครับก็เน้นนะการทำบุญเสริมดวงเนี่ยอย่างแรกก็ไปทำเกี่ยวกับแสงสว่างนะครับเติมน้ำมันตะเกียงหรือหลอดไฟต่างๆอย่างที่2ไปทำบุญโลงศพนะอันเนี้ยยกมาทั้งเซตเลยทำบุญโลงศพผ้าขาวห่อศพทำบุญให้ศพไม่มีญาติและเป็นเจ้าภาพงานศพทำบุญล้างป่าช้าได้หมดนะครับนี่คือวันพุธกลางคืนนะ เอาล่ะครับนะเป็นอย่างไรกันบ้างครบถ้วนไหมฮะสำหรับการจัดอันดับ5วันเกิดรับทรัพย์นะครับแล้วก็มีการเช็คดวงชะตาให้คร่าวๆครบทั้ง8วันเกิดนะครับก็เดี๋ยว หมอแมนจะพยายามนะที่ว่าทำคลิปให้มันทัน นะสำหรับดวงรายเดือนเนี่ยนะพี่ๆน้องๆ FC เนี่ยที่ชอบดูดวงวันเกิดเนี่ยมีเยอะนะ ก็หลายๆท่านก็จะรอนะครับเดี๋ยวจะพยายามนะทำให้ทันฟิตหน่อย <laughs> นะครับ พอหลายๆอย่างนะชีวิตคนเราบางที หมอแมนนี่ทำงานคนเดียวนะครับตอนนี้เนี่ยนะทีมงานเนี่ยไม่มีแล้วทำคนเดียวแล้ว <laughs> ทีมงานนะมีแต่ว่าเขาเรียกว่าเราก็ให้เขามาช่วยเป็นจ็อบไปนะครับอาจจะไม่เหมือนช่อง ที่ ช่องเป็นยูทูบเบอร์ที่ ยอด sub เนี่ยเป็นหลักล้านและบางทีเนี่ยเขาก็ต้องก็มีทีมมีอะไรที่จ้างเป็นรายเดือนเลยก็มีนะครับนะหมอแมนก็ประมาณนี้แหละทำคนเดียวนะครับ คิดเองทำเองถ่ายเองตัดต่อเองทุกกระบวนการเพราะฉะนั้นคลิปก็อาจจะออกไวบ้างช้าบ้างมี ออกมา ทันบ้างไม่ทันบ้าง <laughs> ต้องขออภัยนะก็ถือว่าได้มาพูดคุยกันนะครับเอาครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีไม่ว่าจะถูกจัดอันดับเอาไว้หรือไม่ได้ถูกจัดอันดับเอาไว้ก็ขอให้บุญบารมีที่ท่านทำมานะครับก่อเกิดเป็นวาสนาหนุนนำดวงชะตาให้ท่านมีโชคมีลาภประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ